สู่ช่องแม็กกี้นะคะอ่า
ไปนะ
อันนี้ไม่ทำอะไรมากครับ ที่เราคลิปอยู่แล้วนะจะให้กดไลค์พี่ถึงล้าน sub ด้วยนะ
ไม่เราไม่ออกไปเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนอื่นเขาเห็นมันไม่ดีไปนั่งที่นั่นแหละไม่เอา
พี่ได้รถทองโอเคปะ
โตแล้ว
ได้ไหม
ไม่ให้เขาด่าว่าเนี่ย
อือฮึ โอ้กัน
ไม่ดีรู้เรื่องกันเนี่ย เราไม่ไม่นั่นเรา
เพราะว่าพวกหนูคลิปไปตอนบ่าย
เดี๋ยวว่าจะพูดกับ
แล้วก็ตอนเย็นนะครับ
ออสมันก็หน่อยว่า
ไม่แดงอ่ะ
ว่าออสช่วงนี้ต้อง
ตอนนั้นนะครับอ่ะครับอะไรอะไรครับโอเค
หนักหน่อยนะเราเพราะว่า คนจะมองไม่ดีเรามานั่งกินอะไรกันเนี่ย
เนาะโอ้ เราไป
ไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้เขาเพ่งเล็งกันอยู่
ตอนเช้าเช้าก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ
แม่
ก็มานั่งเล่นดูชมวิดีโอเฉยๆไม่ได้ทำอะไรมากมากมาย แล้ววันนี้จะให้ดูชุด
เก็บอะไร
เป็นไง เราไปก็
ก็ดี
ไม่สเปคอะไรหรอกก็ดีอะครับน้องๆแต่ตอนบ่ายนี่
ที่เขาเห็นไง ไม่ดี
ถ่ายคลิปสองคลิปนะครับ ตอนเย็นอีกคลิปหนึ่งนะครับมาดูกันเลยนะคะ <laughs> ตอนเช้าพี่จะทำ
ผัวเมียก็ไม่
คลิปเดียวบ่ายก็คลิปเดียว
ไม่ไม่ดีว่า
เย็นก็คลิปเดียวนะครับอ่า เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้พี่มี
ลงมันใช่บ้าน
ถ่ายคลิปหนึ่งทุ่มด้วยนะครับน้องๆอย่าไปกดติดตามนะครับอ่ะเบอร์
เนี่ยชายเขารู้สึกดี
อ่ะเขาบอก
น้อง
อ่ะมาบอกเบอร์อีกแล้วนะครับบอกเบอร์เผื่อน้องๆจำไม่ได้ศูนย์เก้าแปดเก้าสี่แปดเก้าสี่สี่ของพี่พิงค์อ่า รัวๆเลยครับ ศูนย์เก้าแปดเก้าสี่สี่ของพี่เองครับ น้องครับใช่ไหมครับ
ที่แก
โอเคแต่ว่า
ที่
ศูนย์เก้าสามเก้าสี่สองสามสามสี่แปดด้วยนะครับโอเคโทรหารัวๆได้เลยนะคะน้องๆอ่ะก็ไม่ได้ทำอะไรวะไปแล้วบ๊ายบาย